ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมบิ๊กคาบาน่าแซดนะครับ วันนี้จะพามาตีกับบอส เอ่อ บอสกระดูกนะ ซึ่งไม่ไม่ โอ้เปิดกดยานะ ซึ่งมันไม่ยากแล้วบอสครับเพราะตอนนี้ผมชุดโหดนะ ชุดโหดมาก ชุดเต็มๆของผมจะเป็นชุดแบบนี้นะ นี่ผมใส่เอ่อนี่อยู่นะ มันถึงไม่ค่อยสวยนะ แต่แบบว่า แต่ติดๆเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนนักรบนะ ใส่หัวมัมมี่ไว้นะ เรลิตี้สีม่วงด้วยนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ก็นะครับ เร็วเลยไหม เนื่องจากของผมเยอะแล้วนะ แล้วก็โหดด้วย ก็บอสกระดูกนี่ก็กากาไปฮะ ผมสู้มานับไม่ถ้วนแล้วนะสำหรับบอสกระดูก เป็นบอสกระจอกตัวนึงเลยนะ ไม่ใช่โหดนะ ใช้นี่ก่อนนะ knockback นะ จริงก็คือ knockback นะ เพราะว่าไอ้พวกบอสพวกนี้มันจะกัน knockback นะ แต่ไม่เป็นไรแยงตา แยงตา เอาไม้ เอาไม้จิ้มฟันแยงตานะฮะ ถามว่าทำไมผมใช้อันนี้ไม่รู้นะ ใช้ใช้ไปเลยนะ ไอ้บอสมันอยู่นานๆหน่อยนะ ถ้าใช้อันนู้นแตกแน่ เนี่ยแป๊บเดียวพังแล้ว บอสที่ค่อนข้างจะกระจอกนะ อาจจะ อาจจะไม่ถึงนะ อาจจะได้ถึงหนึ่งนาทีมาเลยนะ แพ้แล้วฮะ จบนะ แค่นี้นะ อ่า ที่ได้ โอ้ ได้ฮุกนี่ด้วยนะ เป็นฮุกกระดูกนะ แต่ฮุก ฮุกได้แยกได้แค่สองแฉกนะ ก็นะครับ ก็ไม่ค่อยถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีนะ อ่า เดี๋ยวพาเดินชมนะ อันนี้มันมันนาทีเดียวเองอะ เดี๋ยวพาเดินชมข้างล่างนะฮะ ถือว่าแบบเราพาเที่ยวนะ เอาเอาอันนี้เอาอันนี้ออก นี่นะ ผมหายนี่อยู่นะ water candle นะ มันถามว่าถ้าเราติดสถานะของตัวนี้นะ ก็คือมันจะขึ้นมาเป็นขอบสีแดงนะ ก็คือไม่ดีนะ แต่ว่าทำไมทำไมไม่ดีแล้วอยากได้ไม่อยากได้ ก็ อารมณ์ประมาณว่า เอาไว้เรียกปั๊มพวก monster นะ ผมมาใช้ปั๊ม monster เล่นนะ หนังสือไม่ต้องการนะ obsidian เอานะ เก็บยาเลยนะ เก็บอะไรนะ ลืม อืม ไม่มีอะไรนะ เก็บ เก็บนะ Shadow Key ก็เก็บนะ Shadow Key ทำลายเอาไว้ขายนะ อืม ตายหมดเลยนะ กระดูกผมก็ไม่ต้องการ อะไรไม่ต้องการเอาออกนะ ตอนนี้ของเต็มนะ ก็คือผมฆ่าเองแหละ ที่แบบ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ ก็คืออยากฆ่าไง อยากถ่ายไง เออ ใจป่ะ อันนี้เป็นต้องใช้กุญแจน้ำแข็งนะ ซึ่งผมยัง ผมยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับวิธีการหามากนะ ก็คือผมก็ เป็นหนึ่งในผู้ที่หัดเล่นนะสำหรับเกม Terraria นะ แต่ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ นี่ผมเพิ่งรู้ไม่กี่วันนะ ว่ามี hard mode นะ ผมก็เพิ่งรู้ ผมเพิ่งรู้จักได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เองนะ ไม่รู้ถึงว่าถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ ประมาณนั้นนะ ผมผมผมรู้ว่ามี hard mode ผมก็เริ่มดูนู่นดูนี่อะ ถามว่าช่องอะไรที่ผมทำให้ผมรู้ Darky Gamer ก็ไปนั่งดูพี่เขาเล่นนะฮะ ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงแบบเก็บตังค์เนาะ อะไรไม่อะไรไม่จำเป็นก็ขายขายทิ้งไปเถอะนะ ทิ้งนะทิ้งนะ ไอ หัวใจนี่ก็ไม่ได้เอาไปทำใช้แล้วนะเอาไปขายนะ ขายได้ราคาดีอยู่นะ คนเราต้องใช้ตังค์เนาะ ถึงในเกมก็เหอะ น่าเบื่อนะพวกนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วกระจอกดูว่าตายตายเป็นเป็นผักเป็นปลาเลย อ๋อได้อะไรเนี่ย อ๋อ Enchant Necro Helmet ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะสำหรับผู้หัดเล่นนะ ตายแล้วนะ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะ ช่างมันเถอะนะ เป็นไปอย่างที่เป็น เป็นไปนะ โอ้เจอทอง เจอเหรียญทองเนี่ยทองไม่สนหรอกนะ อืม ไม่เอานะขายทิ้งนะ อยากเก็บไว้ อยากเก็บไว้ อะไรขายได้ก็ยังไม่อยากทิ้งนะอันนี้ทิ้งไปเลยนะ กล่องทองเก็บไปนะฮะ อะไรเก็บได้ผมอยากเก็บไว้เนาะ อันนี้ขาย เดี๋ยวนะไหมระเบิด อะไรระเบิดราราคาจีซิเวอร์เองนี่หว่า drop drop ไว้ฮะ drop drop bone key นะฮะ bone นี่ก็เก็บไว้นะผมส่วนตัวก็คือเอาไป เอาไปทำเอ่อไปทำบ้านกระดูกนะ เนี่ยโกคอนนะที่ต้องการนะเออนี่ก็ดีนะเนี่ย อืม ไม่ต้องยัดยัดลงไปก่อนนะ อืม obsidian เราก็มี obsidian ที่เรา มี มีขายได้ราคาดีอยู่นะ ก็คือง่ายๆมาหาของขายนะตอนนี้ ก็มาพาอาชม dungeon เนาะคลิปนี้ โอ้ Goblin Army นะ เออนี่ฮะเดี๋ยวผมโทรเลยนะ อ่าแป๊บนึงนะ อะไรเนี่ย ทิ้งไปนะ อืมจำเป็นจำเป็นจำเป็น แล้วก็ ที่เราวาร์ปวะ วาร์ปไปนะ Goblin Army นะ เนี่ย มามาตีบอสก็มาเอ้ยมามาตีกองทัพกองทัพนะกองทัพไอ้กอบลินนะ มานะกอบลินทำอะไรเราได้นะทำอะไรไม่ได้ขี้กากนะ ไหน Goblin Army ฮัลโหล ไหนนะไม่เจอเลยนะ Goblin Army ก็ต้องอาจจะต้องรอนะฮะ หรือไม่ก็มันอาจจะอาจจะ drop อาจจะเกิดบริเวณ spawn นะผมก็ไม่รู้นะส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ได้อะไรนักหนานะ ไม่เห็นเจอเลยนะ Goblin Army น่าจะเกิดบริเวณฝั่งนู้นนะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวลองบินหาดูนะ นี่ไง Goblin Army อะ เนี่ยได้ปั๊มตังค์เป็นตัวเลยนะ ไม่รู้เป็นไรนะหลังจากที่เราค้าเข้าบล็อกดูได้นะ Goblin Army จะโผล่บ่อยๆนะ เอ็น พี ซี ก็จะเกิดนะ ผมมีชุดพาราเดียมไงกลัวทำไมอะ ให้ผมฟันพวกมันนะก็แบบเราก็หิวได้รับหิวเลือดนะเลือดทองเลือดเราแทบไม่ลดเลยนะสังเกตดูฮะ ดูเนี่ย <laughs> แทบไม่ลดเลยนะ ดูดิ ทำไรอะดูดิเลือดเต็มแล้ว คือถ้าผมยิ่งตีก็แบบมันจะยิ่งหิวนะ ไม่ต้องกลัวแล้วพวกนี้นะ เดี๋ยวเอ่อ drop ไปทิ้งดีแล้ว อืม มันมีของดีมาไง อันนี้แล้วกัน นี่นะถ้ามีห้าอันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ มันเก็บ stack ได้ห้าอันนะอันนี้เป็นอันนี้ใช้ดีมากเลยนะ ใครมีห้าอันจะเตรียมพร้อมอันห้าอันเลยฮะแถม damage ก็ไม่ใช่เล่นๆนะแต่ก็ไม่ได้แรงแหละ Skip ball มันไม่แรงแต่ก็ใช้ดีนะอันนี้ สำหรับตีเอาไว้ตีได้นะไว้ตีพวกมันแบบแบบแบบอยู่ในห้องรับห้องเล็กๆนะ ใช้ได้ดีเลยนะ เนี่ยที่เดินนะ เดินผ่านมันก็จบแล้ว damage ไม่ได้แรงนะ ถือว่าช่วยนะมัน มันเหยียบแล้วมันก็เจ็บเองนะ พวกนายทำอะไรอ่ะ Goblin Warrior นะ กากนะ ให้ผม เสียงเพลงบอสนะเพลงนี้ เจอกับบอสผมจะเปิดเพลงนี้เลยนะ แพ้แล้วมั้ง Goblin Army เบื่อแล้วอ่ะอยากจบคลิปแล้ว แค่นี้ <laughs> แปะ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  อาวุธที่ drop จากพวกมันเองนะ โอ้ ได้ของกอบลินด้วยนะได้แบนแบนแบนเนอร์นะ เก็บนะ เดี๋ยวก็ตายฮะตัวนั้น เนี่ยก็บิน defeat แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิป Terraria นะ ช่วงนี้ลง Terraria รัวๆนะ เพราะเนื่องจาก Minecraft ก็เพิ่งอัปเดตเป็นเวอร์ชันของ ศูนย์จุดสิบสาม ไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่งสาม นะ ก็โอ้ได้เอ้ย ได้หน้าไม้ด้วยนะ ได้หน้าไม้ของกอบลินนะ ไม่ออกดีนะ ของที่แบบราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหก ก็โอเคไหมก็โอเคอยู่นะ ยิงปืนละ ก็โอเคไหมก็โอเคอยู่นะ มั้งนะ เหมือนเหมือนยังไงมันจะกรอบด้วยเหรอ แรงมันก็แรงอยู่เอ้ย มี critical ด้วยอะ critical ห้าสิบเอ็ดอะ ก็แรงอยู่นะ ชอบนะ แต่ก็มี ชอบแต่ชอบถึงชอบยังไงก็มีของ ที่นะ ให้ยาวๆขึ้นนะ ปล่อยไปไกลก็กระโดดลงนะ มันจะไกลมากเลยนะ ไม่รู้มันจะฮุกด้วยหรือเปล่านะ ไม่รู้มันจะฮุกกลับมาด้วยหรือเปล่านะ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ๋อ เหมือนจะไม่ได้ฮุกนะ แต่มันจะสร้าง damage กลับมานะ ระหว่างกลับมา ปุ๊บ เนี่ย มันจะไกลขึ้นนะ ถ้าเรากระโดดปุ๊บแล้วก็ปล่อยนะ แล้วมันจะกลับมา ปุ๊บ ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะฮะ ส่วนปกคลิปที่ผมไม่ได้ใส่ก็เดี๋ยวค่อยไปใส่นะ บอกบอกเลยว่าไม่ว่างอะ แนวอยากเนาะ ไม่ไม่ไม่อะไรเหมือนใหญ่เหมือนกับหมิวคาวาอิเขานะ คาวาอิโคตรๆนะ ไม่รู้อะไรของเขานะ ช่วงนี้เห็นบ่นอะไรเด็กๆบ้าๆนะ ปล่อยเขาไปนะ ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้คลิปที่แล้วขอโทษด้วยนะที่พูดเบานะ เนื่องจากมีปัญหาหลายอย่างเนาะ คนข้างๆ มีคนนั่งข้างๆนะ ก็ เกรงใจเขาบ้างเนาะ โอ้ แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ สำหรับไอเทมนี้นะ ฮุกกลับมาโคตรเจ็บนะ เมื่อกี้คือเข้าห้าสิบอะ ก็โอเคนะ ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ